สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ หลังจากที่ ผม เลี้ยงไก่บ้านครับผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับก็มีการ เก็บ สะสมครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็ได้เพิ่มมา หลายตัวอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็น ลูกไก่ครับเป็นไก่ ที่ยังคงเหลืออยู่นะครับพี่น้องครับเพราะว่าก็ได้ ขายไปน้ำนะครับพี่น้องครับเลี้ยงไปน้ำขายไปน้ำ เดี๋ยวคลิปนี้สิพาพี่น้อง มาเบิ่งครับ ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่ผมเก็บสะสมนะครับตอนนี้ก็เริ่มไข่แล้วนะครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับคอกนี้ก็จะเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่ก็ได้ครับพี่น้องครับ ก็เป็น ไก่สาวไก่หนุ่มอยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผม เก็บสะสมไว้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเด้อว่าเพิ่นสิไข่ ไว้จักหน่อยแล้ว นี่แหละครับพี่น้องครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชุดใหม่ เริ่มไข่แล้วครับพี่น้องครับ ไข่กับสีหน่วยบ่ใหญ่ปานใดเด้อครับนี่ครับเพราะว่าเป็น ไก่สาวครับพี่น้องครับเพิ่งไข่ชุดแรกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ไข่ได้1 2 3 4 5 6 6หน่วยแล้วครับ6หน่วยแล้ว ก็หน่วยบ่ใหญ่เนาะครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งเอา เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ชุดที่ผม คัดไว้ครับ เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดนี้แหละครับ ไงล่ะครับไก่8 เดือนแล้วเด้อครับนี่ ส่วนแม่พันธุ์ก็ประมาณ7 เดือน ครับซึ่งผมก็เลี้ยงมา ไก่ชุดนี้ก็7 เดือนแล้วครับตั้งแต่เริ่มเลี้ยงไก่เนาะ ก็ถือว่า เริ่มให้ ผลผลิตแล้วครับพี่น้องครับ สิขยายต่อไปเรื่อยๆเนาะครับ เป็นฟาร์มไก่น้อยๆนี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้ไก่ก็สิเหลืออยู่ราวๆ 70-80 ตัวนี่แหละครับเพราะว่า เลี้ยงไปน้ำขายไปน้ำ ซึ่งรุ่นนี้ก็บ่ทันใหญ่คักครับพี่น้อง แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาเจ้าก็มาจับเอาเรื่อยเด้อครับ ครับฟาร์มไก่ น้อยๆนี่แหละครับพี่น้อง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชุดใหม่ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับ ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆขยายไปพี่น้องครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพาพี่น้องมาเบิ่ง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชุด ใหม่ที่ผม สะสมไว้นะครับก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับก็เริ่มไข่แล้วครับ จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กับช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ